ยังไงเธอนี่เควนเหมือนกัน
อุ้ยเวลามันนานจังวะสี่สิบสองวิอะเร็วๆดี
ไล่เช็คไปครับผมคือตอนนี้เขาอยู่จุดเดียวครับแต่เรากระจายกันอยู่
ยังไงฮะ มันโอกาสไก่สูงนะ แต่มันก็เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ได้อะ
ใช่ต้องให้ test ไก่เพื่อให้มีเกมต่อไป
เฮ้ยแต่เราวงเก้าเราเราสามารถขึ้นถนนมาก่อนนะ
แต่ก็ถ้าหากว่าทีมไทยจบก็คือจบเลย
ก็ถูกคุณไอซ์พูดถูก
โอ้โหแต่ประเด็นเลยวงเก้าคือถ้าเราวิ่งแล้วมารวมตรงห้องน้ำเนี่ย
มันเป็นประวัติศาสตร์ไง จะเป็นทีมแรกที่ทำ Smash Rule แค่สาม
มันน่ากลัวตรงเขาชาร์จเรา
อย่า
เกมอะ
เนี่ยแหละ
ทำอย่างนั้นนะเฮ้ย
โมเมนต์มึงอย่าน็อกนะน้อง
เขา smoke เหรอใคร smoke อ่ะ ว่าเขาขับรถเราต้องจั่วตอนเขาขับหนึ่งคนนะ
สิบเอ็ดวิ เนี่ยทุกคนนี่คือ
ท่านผู้ชม
เวลาที่จะวงจะบีบนะทุกคนนะ
วงนี้เขา วนไปวนมาวงต่อไป
เอ๊ะมันบีบยังวะเจ็ดวิอ่ะ
อืม
เขาโดนก่อนครับ
คือผมว่าซากุระเห็นแล้วแต่ซากุระเหมือนยังไม่อยากเปิดตำแหน่ง
คือเราอาจจะต้องเล่นบนถนนด้วยนะหมายถึงแบบสโมกมาเล่นบนถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเราไปจุห้องน้ำไม่ได้ผมว่า
เนี่ย
อี เอ ไม่ได้กระจุห้องน้ำหรอก
เขาระแวงข้างหลังเลย
แบบมีคนคานมาอย่างเงี้ยนะ
เออ แต่ก็เป็นเรื่องดีนะที่เขาคอยเช็คข้างหลังไว้ตอนนี้เขาโฟกัสหลายทางครับ
เปิดหาผู้ใหญ่
ใช่ครับผม
พีทีอาร์เขาว่า
เราโฟกัสทางเดียวครับระเบิดลูกนี้ได้ลุ้นเลยมอแมนคัดมาจากเมื่อ
มอง
น็
เช้า
แมนนี่หวานเจี๊ยบผม
อกหนึ่งขำ
คัดมาจากเมื่อเช้าผมบอกให้มัน
บอกลูกนี้ ตั้ม
ๆโอ้ย
เลยไปอีกแม่
โอ้โห
ไกลไปลูก
เล่นฟิตเนสมาหรือยังไง
แม่ไบเซ็บ
แม่มันแรงแม่
งาน
แรงเยอะไปหน่อย
มาหลายเนี่ยเหลือเชื่อ
เยี่ยวเหนียวละจานก็ว่า
กล้ามเนื้อแข็งแรงอ้าวขึ้นรถคู่มาอย่างนี้คนซ้อนท้าย
แล้วจั่ว จั่วยังไงเขาวนจั่วสวยสวยหนึ่งมาแล้วครับใจที
คนซ้อน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งมา
อย่าไปบ่นมั่วอย่าไปบ่นมั่วแม่แม่ลุกขึ้นมาหลบสวย
บอแมน
หลบสวยสะบัดเก็บของ
ได้หนึ่ง
แล้วไงสี่ต่อสองใจที
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ไม่เชื่อเหลือคนเดียว
สี่หนึ่ง
ทีหนึ่งไปดูนุ่มแบบนี้
สี่หนึ่งยังไง
จบผมว่าจบแน่นอนวันเนี้ย
แชมป์ผมบอกให้ โอ้โหแบบนี้นอน
มันจบแล้วนะคิน
ก่อนหนึ่งลูก
เอ้ยยังไงฮะหมูกระทะรอเลยเปล่า
จังหวะนี้เนตสวนขึ้นมาไม่เป็นไรบ้านเรา
เราเราเรียบร้อย
เตะปักตะกร้อเรียบร้อย อีอารีนา
เอีย นะ คว้าแชมป์แล้วครับผมสามเกมสุดยอดดูฮะ
ว้า ว สามเกมเท่านั้น
โอ้โห
นี
เลือดโอ่
ท่าน้ผู้ชม มันสุดจริงนะท่านผู้ชมฮะ
ของจริง ทำได้ครับผม
เหลือเชื่อครับ
แต่ผมลุ้นแวมไพร์ผมเนี่ยเหมือนจะไม่ทันนะ
แต่ Smash Rule เนี่ยทันไวจริงๆทันที
สามเกมเป็นแชมป์วันสุดท้าย
ว่าแต่ว่า
โอ
เออไม่ทั้นไหมวะ
จาก
โอ้โห
จาก line up ที่เพิ่งเปลี่ยนมาเป็นการเพิ่มเติมมาถึงแชมป์มา
โหทุกคนนี่คือแบบ
ยอดครับพี่อารีนา
โอ้โห
ผมยังไม่กินข้าวเลยผมอะ
นี่ ทีจังหวะไปชนบ้าน บี ที อาร์ เลยนะ พอได้บ้านนั้นเปลี่ยนเลย
เออแบบ
ถูกต้อง
โอ้โหเดือดจัด
แบบน่าจะจบที่ ที่
เย่ฮะ
ตัดสินใจแบบดีมากครับ
สี่ถือเพราะว่าดีเอ็กซ์ มันหมดก่อนไงผมว่าน่าจะจบที่สี่หรือไม่ก็ที่ห้า
โอ้โหเดือดจัดครับ โอ้ไม่มีอะไรจะพูดนะยก นอกจากคำว่า
ประเด็นคือแบบไม่ได้ไปนะอย่างเงี้ย
สุดยอด กล้วยทอดสองถุง
เออแบบไม่ได้ไปเฉย
โอ้สุดนะฮะ
โอ้มอแมน
แต่ว่าก็ถือว่าดีใจกับ อี เอ นะคนเพราะว่าก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ไงเพราะ
ย้ายมาบุก
โอ้โหพิสูจน์ตัวเอง
ว่าทำ Smash Rule แค่สามเกมอะ
พิสูจน์จัดนะผู้ชม
ตอนเนี้ยคือแวมไพร์ทำได้ที่ห้าเกมแปลว่าตอนเนี้ย
โอ้โหเหลือเชื่อผมว่าเหมือนยกภูเขาจากอกเลยนะ
ทำได้ แค่สามเกมน่าจะไม่มีใครทำได้มากกว่านี้นะ
เพราะน่าจะไปยื้อ
ดูพี่แกวนกับเกมเขาว่า <laughs> วันนี้ผมเตรียมตัวมาสี่ทุ่มวันเนี้ย
เสียดายผมดันเป็นทีม Secret ที่เข้ามา top สองครับเหมือนแวมไพร์จะโดนแซงครับ